ท่านด้วยนะครับเราอยู่ในช่อง Bananaanddino เป็นที่เรียบร้อย ก็วันนี้มาอยู่กันในด่านที่มีชื่อว่า Survival and Area 51 Killer อะไรก็ไม่รู้แหละบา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 อะไรไม่รู้อะ นะ ถ้าคุณอยากเป็นมือใหม่คุณก็ต้องกดเข้ามาที่ Classic Mode และกดไปที่ Normal นะครับ ถ้ากด Hard มันจะแย่ครับ คือแบบคุณไม่มีปืนแต่ว่าอันนี้คือสองอันนี้มันจะใช้ Robux นะครับ ผมซื้อไปนานแล้วอะครับ ก็คือแบบผมไม่เคย cast มาให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ ก็คือแบบคือตอนนั้นผมยังไม่มีช่องอะ โอเคมาหวัดดีเพื่อนหวัดดี โอเคเสียงมันนักเลงเลยเอ้ยอย่าไปว่าเพื่อน มาแล้วอ๋อนั่นเพื่อนนั่นเพื่อนครับ คุณก็จะสามารถแบบจะมีฆาตกรมาแล้วก็จะอันนั้นนะครับ แล้วก็จะถ้าคุณอยากได้ปืนฟรีๆคุณต้องมาหยิบตรงนี้นะครับ ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเอาปืนเองนะครับ วันนี้คลิปนี้จะมาสอนวิธีเอาปืนกับสำหรับสายฟรีที่ไม่มีปืนนะครับ โอเค วิธีเริ่มแรกๆเลย คุณต้องมาตรงนี้ครับ ไปหนึ่งครับ
ฮะเซซ่า
วันตื้อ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 วิ่งไปสิวิ่งไปสิไอ้กระสเก็ต แกมันมาอยู่ที่ Area 51ไม่เข้าใจเลย
เราเป็นผู้ดูแลกลุ่ม
โอเค คุณก็กระโดดลงมาตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ คุณก็จะมาตรงนี้จะมีห้องใต้ดินอันนี้ไม่เคยมีมาก่อน ก็จะมาอยู่ตรงนี้เดินไปครับ
เราบอกไง
เดินไปเดินไป แล้วคุณก็มาตรงนี้นะครับ เอาใหม่ถ้าคุณเจอคุณ ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับอันง่ายๆจะสอนแบบง่ายๆเลยครับ ก็คือคุณก็จะเดินมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็คุณก็ขึ้นไปแล้วก็มาตรงนี้มันก็จะมีที่ให้ขึ้นนะครับ เอ้ยเจอ คือแบบ พวกคุณแบบ จะสามารถต่อสู้กันได้หรือเปล่า
เล่นไหม
วันนี้ไม่ได้มาสอนหาปืนนะครับ ข้างบนนั้นจะมีปืนนะครับ คุณไป อันนี้คืออันกระป๋องเพิ่มเลือด เกมมีท่อช่องลมด้วยนี่ ขึ้นไปได้แต่ว่าไม่ต้อง โอ้โห Slender Man ใช่ Slender Man เป็นตัวเอกของเรื่องนี้ คุณต้องปกปิดรักษาไอ้เจ้า Slender ไม่ให้มาได้
ไม่ได้
คุณต้องสังเกตนะครับ ผมเสร็จไปเลยผมหัวต้อง
เราก็ไม่ได้เล่นดึกขนาด
นี่โอเค มาอยู่ในนี้ก็จะสามารถ
ไม่นะเราแพ้
ใช้กล้องใช้อะไรนู่นนี่นั่นได้นะครับ ก็ ไม่รู้นะครับ ก็ปิดแบบนี้แล้วก็ดูกล้องเพลินๆไปได้เลย cam 1ไม่มีใช่ไหมครับ cam 2ก็ไม่ cam 3ไม่ cam 4โอเค มีอยู่2ตัว เฮ้ย cam 4มันอยู่ใกล้ๆเลยนะ เฮ้ยมันจะออกมาไหมเฮ้ยมันกำลังฆ่าเพื่อน เพื่อนตกอยู่ในอันตรายเดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนแล้วโอเคมาถึงเวลาช่วยเพื่อน มายังไง แกคิดจะฆ่าเพื่อนฉันเหรอ เสร็จแล้วเพื่อน ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะตอนนี้พวกนั้น ขอบคุณ
ตอนนี้เขาเล่นนาคอสอยู่ ตอนแรกว่าจะหยิบลิงแต่ว่าขี้เกียจเล่นลิง แล้วแกเล่นอะไรอ่ะ มันเล่นนาคอส แล้วแกเล่นอะไร มันเล่น ROV อยู่ ไม่เล่นตัวอะไร มันเล่นตัวอะไรเป็นคิว มันถึงเล่นนาคอส ใช่มันเล่นนาคอส
เพื่อนไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายก็ไม่นั่งตรงนี้ได้นะครับอ๋อนี่คือไอ้สองตัวมันเปิดประตูไม่ได้โอเค โอ้โหอันนี้คือเพื่อนที่ถูกขังนะครับเฮ้ยเพื่อนมันนี่ปืนเหรอ อย่าคิดจะหลอกนะ
หรือว่าจะให้เราจ้าง
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบไปช่วยเพื่อนภารกิจของเราคือการช่วยเพื่อนนะครับ
เองได้แล้ว
มายังไงแล้วมาทำไมล่ะไอ้หนามผมจะตั้งชื่อไอ้ตัวเมื่อกี้อะว่าไอ้หัวหนามนะครับเพราะจุดเกิดของมันอยู่ตรงนี้นะครับ จุดเกิดของมันอยู่ตรงนี้เลยแหละครับ คือแบบ มันอยู่ใกล้แคมป์ผมมากแล้วเวลาที่ผมจะออกมาสวัสดีเพื่อน นายมาอยู่กับเราไหม มาคุณก็ มาขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้นี่ขึ้นมา ผมก็จะยืนที่ช่องแอร์นะครับ ใช่ไหม วันนี้ผมก็มันอยู่ที่ห้อง นะครับ เกียร์สกู สวัสดี นี่เนี่ยตายไปซะ สวัสดีโอเคพวกเราเป็นแก๊งต้มตุ๋นนะใช่ปะเราไปกันไปกันเราไปกัน โอเค ตีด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 ีอยู่ด้วย เออขอบคุณมากเพื่อนเดี๋ยวมา เราจะหยิบปืน Enter เหรอ
โอเคโอเค
ต้องหาสูตรในการ Enter โอเคผมมาหานี่ไงปืนนะซอง ได้ลูกซองมาแล้วนี่เสร็จโอเคภารกิจของเราไอ้ปืนซอง ปืนโหดนี่นะนี่นะนี่ นี่ไงความโหด มาเหรอฆ่าเพื่อนเราเหรอนี่แน่เอาเจอซองไปหน่อย quest 10008เออ อะไรมันยังไง เล่นอะไร โอ้ยกว่าจะ รอถึง ไม่รู้ครับพี่จะปิดโพสอะไร
ถ้าใครมีไม่ถึง6อันก็อาจจะทำไม่ได้นะ
10008 0008 10008 10008
อะไรนะครับก็ เรามาดูกันดีกว่า ขั้นแรกนะครับ
1 0 0 8 enter
เดี๋ยวบล็อกมันจะไม่ขึ้นนะ เราไปเริ่มกันดีกว่า โอเค
อ้าวอะไรเนี่ย
ทำแบบนี้นะนี่ทำเป็นเสาอย่างนี้นะแล้วก็ ด้วยส่วนสกอตเทปเนี่ย
โอเค19908วัด เมื่อกี้ก็ลองเป็น1.08โอ้ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ ตีเอาชักกระสุน ยิงมันอย่างนั้นเพื่อนขอบคุณดีมากเลยเพื่อนนาย เก่งนะ เอะไปเติม ammo ก่อนไหม เดี๋ยวเขาไปปราบมันก่อน สวัสดีเพื่อน รีบไปแล้ว ไปแล้วมึง งาน ไปดีกว่า โซนิก นี่นะไอ้นะนี่โดนลูกซอง ลูกซองอะไรทำอะไรฉันไม่ได้นี่แน่ นี่นะ นี่นะ ซองเจอไปหน่อยเอ้ยไอหัวแหลมไอหัวแหลมไอหัวแหลมมันร่วมมือกันช่วยข้าเลยครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเธอก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะครับผมยังไม่รู้คุณ โอเควันนี้ก็เดินไปต่อเลยนะไอ้เนาะไอ้สเก็ตเนาะ เฮ้ย ปวดเรื่องไปมากนะ คงเรามา โอ้สวัสดีครับ สวัสดีดำดำปืมมา คือแบบกระสุนเหลือน้อยกระสุนเหลือน้อย
พวกเว็บไซต์เขียนแยกแบนแยกไอ้ถูกระงับแล้วมันจะมีหัวข้อนี้ไปทำไมวะไม่เข้าใจ
แปดก็ไม่น่าจะเหลือแล้ว ไฟล์ ammo back กลับมา คลิก ammo วัด ว่า ผู้หญิงคุณจะทำอะไร ข้างในนี้มีอะไรนะอันตรายเหรอครับ ไอ้คุณผู้หญิงจะไปไหน นี่เนี่ย โอ้ยน่าตกใจมากเลย นี่คือ มาเร็วลงมาเร็วเอามันไปแล้ว กลับมานี่กลับมาดิ
สาเหตุผมโดนไล่ออกเพราะว่าอาหารที่ผมทำนั้นทำอยู่ จำเป็นที่ต้องเข้า ผมทำนะไม่เพียงแต่ผลไม้คุณผู้ชมฮะผมเอากล้วยไปใส่ในแกงผมเอากล้วยไปใส่ในผัดกะเพราผมเอากล้วยไปใส่ในมักกะโรนีซึ่งมันก็ไม่แปลกที่ผมจะโดนไล่ออก ตอนนี้เนี่ยผมกำลัง
ขอด้วยคนเพื่อน โอเค อันนี้คือการได้ quest ได้ปืนนะครับแต่ว่ามันจะยากครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้ บ๊ายบายนะครับ